สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางชุติกาญจน์ สันตะพันธ์ ผู้ดูแลเด็ก ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดศรีบุญเรือง
มีคำคล้องจอง ผักมาให้เด็กๆได้รู้จักไหนเด็กๆคนไหนรู้จักผักบ้างคะ เก่งมากเลยวันนี้เป็นคำคล้องจองผักนะคะแต่งโดยบุปผาเรืองรองก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน ต้นหอมนี้ดี ชื่อนี้คือผัก แตงกวาแตงฟัก ถั่วฝักยาวยาว มะเขือ สะอาด ผักกาดก้านขาว ของกิน หวานข้าวน้องสาวใช้ผัก ชื่อนี้คือผัก แตงกวาแตงฟัก แตงฟัก ถั่วฝักยาวยาว มะเขือสะอาด ผักกาดก้านขาว ของกินหวานข้าว น้องสาวใช้ผัก ทีนี้เรามาท่องพร้อมๆกันนะคะอีกหนึ่งรอบเนาะอ่ะพร้อมกันต้นหอม นี้ดี ของจองผัก พร้อมกันค่ะต้นหอม นี้ดี ชื่อนี้ คือผัก แตงกวา แตงฟัก ถั่วฝักยาว ยาว มะเขือ ผักกาด ก้านขาว ของกินหวานข้าว น้องสาว ใช้ผัก จ้าเก่งมากเลยแล้วทีนี้นะคะหลังจากที่เราท่องคำคล้องจองกันเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะเอาไปติดไว้ที่
จากการสอนคำคล้องจองผัก ทำให้เด็กๆ เกิดทักษะการฟัง จากการฟังครูอ่านคำคล้องจองผัก เกิดทักษะการพูด จากการพูดคำคล้องจองผักตามครู เกิดทักษะการอ่าน จากการอ่านคำคล้องจองผักไปพร้อมๆกันกับครู เกิดทักษะการเขียน จากการวาดรูประบายสีผักตามจินตนาการ